ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคสอง กำหนดให้การซื้อหรือจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ที่มีวงเงินเกินกว่า ห้าแสน บาทต้องวางหลักประกันการเสนอราคาโดยหากผู้ยื่นข้อเสนอได้ยื่นหลักประกันการเสนอราคาเป็นเช็คหรือดราฟที่ธนาคารเซ็นสั่งจ่ายพันธบัตรรัฐบาลไทยหรือหนังสือค้ำประกันของบริษัทเงินทุนหรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ผู้ยื่นข้อเสนอต้องส่งต้นฉบับเอกสารดังกล่าวมาให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบความถูกต้องตามวันและเวลาที่กำหนดไว้ในเอกสารเชิญชวนแต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเมื่อครบกำหนดระยะเวลาแล้วผู้ยื่นข้อเสนอบางรายไม่ส่งต้นฉบับเอกสารดังกล่าวมาให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบความถูกต้องทำให้บางครั้งเหลือผู้ยื่นข้อเสนอเพียงรายเดียวที่มีคุณสมบัติถูกต้องครบถ้วน หน่วยงานของรัฐจึงใช้ดุลพินิจยกเลิกการประกวดราคาในครั้งนั้นเนื่องจากเห็นว่าไม่มีการแข่งขันและต้องดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ อีกทั้งกรมบัญชีกลางได้รับทราบประเด็นปัญหากรณีที่ผู้ประกอบการวางหลักประกันสัญญาเป็นเงินสดจะสามารถดำเนินการในรูปแบบการโอนจ่ายเงินเข้าบัญชีของหน่วยงานของรัฐได้หรือไม่เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหารวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดซื้อจัดจ้างคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐจึงยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคสอง และวรรคห้า โดยกำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบข้อ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคสอง กำหนดให้การซื้อหรือจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ให้มีการวางหลักประกันการเสนอราคาโดยให้ใช้หลักประกันอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ หนึ่ง เงินสด สอง หนังสือค้ำประกันอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารภายในประเทศตามแบบที่คณะกรรมการนโยบายกำหนด สาม พันธบัตรรัฐบาลไทย สี่ หนังสือค้ำประกันของบริษัทเงินทุนหรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการเงินทุนเพื่อการพาณิชย์และประกอบธุรกิจค้ำประกันตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย และยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบข้อ หนึ่งร้อยหกสิบหก วรรคห้า กำหนดให้กรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอหรือผู้เสนอราคานำหลักประกันการเสนอราคาที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลไทยหรือหนังสือค้ำประกันของบริษัทเงินทุนหรือบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ ให้ผู้ยื่นข้อเสนอหรือผู้เสนอราคาส่งหลักประกันการเสนอราคาในรูปแบบ พี ดี เอฟ ในวันเสนอราคา และให้ส่งต้นฉบับเอกสารดังกล่าวมาให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบความถูกต้องตามวันและเวลาที่กำหนดโดยจะต้องดำเนินการวันใดวันหนึ่งภายในห้าวันทำการนับถัดจากวันเสนอราคา เว้นแต่ไม่อาจดำเนินการวันใดวันหนึ่งได้ ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณากำหนดมากกว่าหนึ่งวันได้แต่จำนวนวันดังกล่าวต้องไม่เกินห้าวันทำการนับถัดจากวันเสนอราคา โดยให้ระบุไว้เป็นเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวนให้ชัดเจนด้วย สอง กำหนดให้หลักประกันที่เป็นเงินสดหมายความถึงเงินสดสองประเภทได้แก่เงินสดในมือและเงินฝากธนาคาร โดยในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-bidding การใช้เงินสดมาวางเป็นหลักประกันการเสนอราคา ให้ใช้ได้เฉพาะเงินสดประเภทเงินฝากธนาคารเท่านั้น สำหรับกรณีการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างด้วยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป การใช้เงินสดมาวางเป็นหลักประกันการเสนอราคาให้ใช้ได้ทั้งประเภทเงินสดในมือและเงินฝากธนาคาร และสำหรับการวางหลักประกันสัญญาให้ใช้ได้ทั้งประเภทเงินสดในมือและเงินฝากธนาคาร สาม การดำเนินการของหน่วยงานของรัฐให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธี e-bidding ให้หน่วยงานของรัฐแก้ไขแบบประกาศและแบบเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์โดยแก้ไขเพิ่มเติมรายละเอียดเงื่อนไขในข้อ ห้า หลักประกันการเสนอราคา อันหนึ่งให้นำข้อความที่กำหนดใหม่ไปใช้กับการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างด้วยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปด้วย สอง กรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาวางหลักประกันการเสนอราคาหรือหลักประกันสัญญาเป็นเงินสดประเภทเงินฝากธนาคาร หากเป็นส่วนราชการได้แก่ราชการส่วนกลางและราชการส่วนภูมิภาคให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการจ่ายเงินการรับเงินและการนำเงินส่งคลังหรือฝากคลังของส่วนราชการผ่านระบบ e-payment และหากเป็นหน่วยงานของรัฐอื่นให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่หน่วยงานของรัฐนั้นกำหนด สำหรับกรณีหลักประกันการเสนอราคาเมื่อสิ้นสุดวันเสนอราคาให้เจ้าหน้าที่พัสดุแจ้งเจ้าหน้าที่การเงินตรวจสอบข้อมูลการรับเงินจากรายงานเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารและส่งเอกสารดังกล่าวให้เจ้าหน้าที่พัสดุเพื่อส่งให้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือคณะกรรมการดำเนินงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาผลคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอต่อไปสำหรับหลักประกันสัญญาเมื่อได้รับแจ้งจากผู้ชนะการเสนอราคาว่าได้ชำระหลักประกันสัญญาเป็นเงินสด ให้เจ้าหน้าที่พัสดุแจ้งเจ้าหน้าที่การเงินตรวจสอบข้อมูลการรับเงินจากรายงานการเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากธนาคารและส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่พัสดุเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการลงนามในสัญญาต่อไป การคืนหลักประกันการเสนอราคาและหลักประกันสัญญาเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้พิจารณาเห็นชอบรายงานผลคัดเลือกผู้ชนะการซื้อหรือจ้างเรียบร้อยแล้วหรือเมื่อพ้นข้อผูกผันแล้วให้เจ้าหน้าที่พัสดุแจ้งเจ้าหน้าที่การเงินทราบเพื่อคืนหลักประกันการเสนอราคาและหลักประกันสัญญา